ผู้ชมทุกท่านครับพบกับช่อง taladnatvintage นะครับที่จะมารีวิวเครื่องใช้ของใช้โบราณนะครับ แต่จะนั้นเป็นทางเครื่องเสียงและวิทยุนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับการรีวิวนะครับรีวิว ของ ธานินทร์ TCR สามสามสองสอง นะครับ สภาพเน่าๆตามที่เห็นนี้นะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับวันนี้ก็จะมาถอดแยกประกอบนะครับเพื่อทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ส่วนของหน้ากากนะครับผมได้ได้รื้อออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะทยอยถอดออกเป็นชิ้นๆนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็กำลังถอดรื้อส่วนของหม้อแปลง power supply นะครับแล้วก็ระบบกลไกเทปนะครับ ตัวนี้ รื้อออกมาเลยครับ ครับในตอนนี้ผมก็ได้ถอดแยกชิ้นส่วนนะครับเป็นระบบเทปออกมาแล้วนะครับเป็นกลไกเทปนะครับ อันนี้แยกแยกชิ้นออกมาแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้แยกส่วนออกมานะครับก็จะเห็นว่าผมแยกหม้อแปลง power supply มาแล้วนะครับแล้วก็ระบบกลไกเทปนะครับ นี่ครับแยกออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ต่อไปก็ถอดไอ้หน้าปัดแผงไฟนะครับด้านหน้านี้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดชุดไฟจ่ายหน้าปัดนะครับตัวนี้ ส่วนที่เหลือนะครับส่วนนี้นะครับ ครับตอนนี้จะเห็นว่าผมได้แยกส่วนชิ้นส่วนออกมา หมดแล้วนะครับก็ เหลือแต่ตัวเคสเปล่าๆนะครับเพื่อมาทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็นส่วนของภาคขยายนะครับแล้วก็ปรีเทปนะครับ ส่วนนี้จะเป็นพวกวอลลุ่มลูกบิดต่างๆนะครับ ก็คือเสียหมดเลยนะครับพวกนี้ ดูสภาพนะครับ สำหรับภาคขยายก็ แบบนี้เลยนะครับ สภาพนะครับ ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เข้าไป ส่วนนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ระบบชุดเทปนะครับ ชุด ไฟหน้าปัดวิทยุนะครับ อันนั้นส่วนเป็นหน้ากากนะครับ พวกวอลลุ่มต่างๆนะครับ อันนี้ตัวเคสนะครับ เคสเปล่าๆนะครับ ถอดมา เพื่อทำความสะอาดก่อนนะครับ สะอาดมาแล้วนะครับ ก็คือ อ่าได้ทำการล้างนะครับ พวกที่เป็นคราบสนิมพวกอะไรต่างๆนี้นะครับ อันนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวอ่าก็จะ เริ่มทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียนะครับ ก็คือพักขยายนี่ก็คือเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเสื่อมหมดแล้วนะครับ ไว้ชมกันคลิปหน้าอี วันนี้ taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิว การ รีวิวปรับปรุงฟื้นคืนชีพของธานิน ที ซี อาร์ สามสามสองสอง นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับของการปรับปรุง คุณภาพของเครื่องนี้ให้ใช้งานได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ